หลายท่านเชื่อว่าการแก้กรรมนั้นทำไม่ได้เลย หรือทำได้ แต่ต้องอาศัยพิธีกรรมพิเศษเพื่อให้กรรมเก่าหายไป แต่ตามพระไตรปิฎกแล้วไม่ใช่ทั้งสองอย่างครับ พระพุทธเจ้าสอนว่าผลของกรรมเปลี่ยนแปลงได้ด้วยการสร้างเหตุปัจจัยใหม่ๆ เหมือนในโลณพลสูตรที่เปรียบกรรมชั่วเหมือนกับเกลือ หากใส่เกลือลงในขันน้ำเล็กๆ น้ำก็จะเค็มมาก แต่ถ้าใส่ในแม่น้ำใหญ่ น้ำก็แทบจะไม่เค็มเลย การทำความดีให้มากๆ ก็เหมือนกับการเพิ่มน้ำในแม่น้ำให้ใหญ่ขึ้น เมื่อเรามีความดีมาก ผลของกรรมชั่วที่เคยทำไว้ก็เบาบางลงไปเอง แต่ตัวกรรมนั้นไม่ได้หายไปไหน เหมือนกับเกลือที่ยังคงอยู่ในแม่น้ำ เพียงแต่ความเค็มนั้นเจือจางจนแทบจะไม่รู้สึกถึงรสชาติอีกต่อไป ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือพระองคุลิมาล เดิมท่านเคยเป็นโจรฆ่าคนนับพัน แต่เมื่อบวชและปฏิบัติจนเป็นพระอรหันต์ ผลของกรรมหนักนั้นเหลือแค่เศษของกรรมเพียงเล็กน้อย ดังนั้นวิธีแก้กรรมที่แท้จริงก็คือการสร้างความดีปฏิบัติธรรมเพื่อเจือจางผลของกรรมเก่า นี่แหละครับ การแก้กรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนในพระไตรปิฎก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คนไทยส่วนใหญ่สนใจ แต่มักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการแก้กรรม หลายคนคิดว่าการแก้กรรมคือการลบล้างกรรมเก่าให้หายไปเลย เหมือนกับยางลบลบรอยดินสอ หรือคิดว่าจะต้องทำพิธีกรรมพิเศษ สะเดาะเคราะห์ทำบุญใหญ่โตถึงจะแก้กรรมได้ แต่ความจริงตามหลักพระไตรปิฎกไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ วันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังว่าการแก้กรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้เป็นอย่างไร และทำไมถึงเป็นวิธีที่ได้ผลจริง แต่ต่างจากที่หลายคนเข้าใจโดยสิ้นเชิง สิ่งแรกที่เราต้องเข้าใจก็คือพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราเชื่อว่ากรรมเป็นโชคชะตาที่ตายตัวที่แก้ไขไม่ได้ ในพระไตรปิฎกพระองค์ทรงปฏิเสธแนวคิดที่ว่าทำกรรมอย่างไรต้องได้รับผลอย่างนั้นเป๊ะๆไม่มีทางเปลี่ยนแปลง เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่มีประโยชน์ที่จะมาฟังธรรมมาปฏิบัติธรรมหรือแม้แต่มาบวชเลย เพราะทุกอย่างถูกกำหนดไว้แล้ว พระพุทธเจ้าทรงสอนว่ากรรมจะให้ผลต่อเมื่อมีเหตุปัจจัยที่เหมาะสม และเราสามารถเปลี่ยนแปลงเหตุปัจจัยเหล่านี้ได้ด้วยการกระทำในปัจจุบันของเราเอง และนี่ก็คือช่องทางที่ทำให้เราสามารถแก้กรรม หรือพูดให้ถูกก็คือทำให้วิบากกรรมเบาบางลงได้ ในพระไตรปิฎกโลณพลสูตร พระพุทธเจ้าทรงยกอุปมาที่เข้าใจง่ายมาก คือเรื่องของเกลือกับน้ำ พระองค์ตรัสถามพระภิกษุว่าถ้าเอาเกลือก้อนหนึ่งใส่ลงในขันน้ำเล็กๆ น้ำจะเค็มจนดื่มไม่ได้ใช่หรือไม่ คำตอบก็คือเค็มอย่างแน่นอน เพราะมีน้ำน้อย เกลือจึงทำให้เค็มได้ง่าย แต่ถ้าเอาเกลือก้อนเดียวกันนั้นไปใส่ในแม่น้ำคงคา น้ำจะเค็มหรือไม่ คำตอบก็คือไม่เค็มเลย เพราะน้ำในแม่น้ำมีมากมายมหาศาล เกลือเพียงแค่ก้อนเดียวไม่อาจจะทำให้น้ำทั้งหมดเค็มได้ เกลือในที่นี้เปรียบเหมือนกับกรรมชั่วที่เราได้ทำเอาไว้ ส่วนน้ำเปรียบเหมือนกับคุณงามความดีในตัวของเรา คนที่มีความดีน้อยจิตใจคับแคบไม่ได้พัฒนาตนเองก็เหมือนกับขันน้ำใบเล็กกรรมชั่วเพียงแค่เล็กน้อยก็ส่งผลที่รุนแรงได้แต่คนที่พัฒนาตนเองมีศีลมีสมาธิมีปัญญามีเมตตากรุณาอันมากมายก็เหมือนกับน้ำในแม่น้ำใหญ่กรรมชั่วเดียวกันนั้นจะให้ผลเพียงเล็กน้อยหรือแทบจะไม่มีผลเลยดังนั้นการแก้กรรมที่แท้จริงก็คือการพัฒนาตนเองจากอุปมานี้จะเห็นว่าการแก้กรรมไม่ใช่การลบกรรมเก่าให้หายไปแต่เป็นการเพิ่มความดีให้มากขึ้นจนกรรมชั่วที่มีอยู่ถูกเจือจางจนแทบจะไม่มีผลเหมือนเกลือในแม่น้ำใหญ่ที่ไม่อาจจะทำให้น้ำเค็มได้นั่นเองพระพุทธเจ้าทรงสอนวิธีพัฒนาตนเองไว้ง่ายๆ3ประการคือ 1. ละเว้นความชั่วทั้งปวงไม่สร้างกรรมชั่วเพิ่มเติม 2. สร้างแต่ความดีสร้างบุญกุศลให้เพิ่มมากขึ้นและ 3. ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ด้วยการเจริญสติสมาธิและปัญญาเมื่อเราปฏิบัติตามหลัก3ประการนี้อย่างต่อเนื่องผลของกรรมชั่วเก่าที่ทำเอาไว้ก็จะค่อยๆเบาบางลงไม่ใช่เพราะมันหายไปแต่เพราะความดีที่เราสร้างขึ้นมีมากมายจนผลของกรรมชั่วไม่อาจจะส่งผลที่รุนแรงได้ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือพระองคุลิมานเถระท่านเคยเป็นฆาตกรที่ฆ่าคนมาเกือบพันคนแต่เมื่อได้พบกับพระพุทธเจ้าและกลับใจมาบวชบำเพ็ญเพียรจนบรรลุเป็นพระอรหันต์แม้จะเคยทำบาปขนาดนั้นแต่ท่านกลับได้รับผลของกรรมเพียงเล็กน้อยก็คือถูกคนขว้างก้อนหินใส่บ้างเป็นครั้งคราวพระพุทธเจ้าตรัสว่านั่นเป็นเพียงเศษกรรมที่เหลืออยู่เท่านั้นหากพระองคุลิมานไม่ได้บวชและไม่ได้บรรลุธรรมท่านก็คงต้องไปทนทุกข์ในนรกอยู่นานแสนนานแต่เพราะความบริสุทธิ์ของจิตที่พัฒนาแล้วผลของกรรมหนักจึงกลายเป็นเบาและนี่ก็คือพลังของการพัฒนาตนเองที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิบากกรรมได้จริงดังพระพุทธพจน์ซึ่งสรุปได้ว่าเธอจงอดกลั้นไว้เถิดพราหมณ์เธอจงอดกลั้นไว้เถิดพราหมณ์เธอได้รับผลกรรมที่หนักมากซึ่งเดิมทีควรทำให้เธอต้องตกนรกหมกไหมเป็นเวลายาวนานหลายพันปีแต่ในปัจจุบันนี้เธอได้ชดใช้กรรมทั้งหมดนั้นแล้วโดยได้รับเพียงผลเล็กน้อยนี้เท่านั้นการแก้กรรมไม่ใช่เรื่องที่ทำไม่ได้แต่ต้องทำอย่างต่อเนื่องเริ่มจากการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นหมั่นทำความดีช่วยเหลือผู้อื่นตามกำลังฝึกจิตให้มีความเมตตากรุณาไม่อิจฉาริษยาและที่สำคัญก็คือการพัฒนาปัญญาให้เข้าใจความจริงของชีวิตเมื่อเราทำความดีมากขึ้นชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นไม่ใช่เพราะเรามีเวทมนต์คาถาแต่เพราะความดีที่เราสร้างขึ้นช่วยปกป้องเราจากผลของกรรมร้ายเหมือนกับร่มใหญ่ที่ช่วยบังฝนไม่ให้เราเปียกมากถึงแม้ว่าฝนจะตกแต่เราก็จะไม่เปียกโชกเหมือนกับคนที่ไม่มีร่มสรุปก็คือการแก้กรรมตามหลักของพระพุทธศาสนาจึงไม่ใช่การลบล้างอดีตแต่เป็นการสร้างอนาคตที่ดีกว่าไม่ใช่การหนีผลของกรรมแต่เป็นการเผชิญผลของกรรมด้วยความเข้มแข็งไม่ใช่การขอให้ใครมาช่วยแต่เป็นการช่วยตัวเองด้วยการพัฒนาตนเองจำไว้ว่ากรรมเป็นของเรา เราทำเราต้องได้รับ แต่เราก็มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงผลของมันได้ ด้วยการกระทำในปัจจุบัน ขอเพียงเราเริ่มต้นวันนี้ละความชั่วทำความดีทำใจให้ผ่องใส แล้วชีวิตก็จะค่อยๆดีขึ้นอย่างแน่นอน และนี่ก็คือการแก้กรรมที่แท้จริง ตามที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้ในพระไตรปิฎกต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็น และแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ